สวัสดีครับสกิดบันเทิงวันนี้อยู่กับผมบิ๊กเอ็มลิขิตนะครับวันนี้ผมมีข่าวสารอัปเดตจากกองถ่ายละครมาฝาก จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มความสนุกของสกิดบันเทิงด้วยความแรงของสองหนุ่มไม้ภัทรเดชและโน้ตวัชรบูรณ์จากกองถ่ายละครรอยรักแรงแค้นค่ะ ไม้และโน้ตบอกเลยว่าเราสองคนเจอหน้ากันไม่ได้เอะอะมีเรื่องให้ดวลหมัดปะทะคารมกันตลอด แถมด้วยเสียงแซวกันเองว่าวันไหนมีแลกหมัดวันนั้นต้องมีข้าวของเสียหายแน่ค่ะ
แล้วใครจะซ่อมรถ เกลียดกันเลยครับไม่ใช่ไม่ชอบครับเกลียดกันมาก
อ่า
สู้กันแบบจริงจังอ่ะ
เอาง่ายๆคือแบบเจอกันไม่ได้เลยอะนะครับ
คือแบบมันยากมากในการแสดงเพราะว่ามันเป็นดราม่าแต่ว่ามันบูเยอะอะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาไงหลายครั้งที่เราสู้กันอ่ะของมันมักจะพังของมันมักจะพังโดยที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะรถเลิศมักจะบุบโดยที่แบบ เราก็ safe แล้วนะแต่ด้วยแบบแรงที่เหวี่ยงด้วยอารมณ์ด้วยหลายๆอย่างอ่ะบุบไปหลายคันแล้วฮะบุบไปหลายคันแล้วฮะ
ติดตามความเคลื่อนไหวของกองถ่ายละครรอยรักแรงแค้นได้ทางข่าวบันเทิงช่วงต่างๆของช่อง7สีนะคะ